เวลาแต่งหน้าทำวิดีโอนะคะพิมก็มักจะชอบติดขนตาปลอมให้ดูเสมอๆเลยนะคะเพราะว่ามันทำให้ลุคแต่ละลุคเนี่ยมันดูฟู่ฟ้าดีนะคะแต่ว่าหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะเราจะดูแลมันอย่างไรนะคะถ้าเกิดสมมติใครที่ซื้อ ขนตาปลอมแบบพิมคือประเภทคู่ละ7บาท10บาท20บาทอาจจะไม่ต้องสนใจมากมายนะคะแต่สำหรับคุณที่ซื้อขนตาปลอมราคาแพงแล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่าดูแลอย่างไรดีค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือถอดขนตากันก่อนนะคะปกติแล้วเนี่ยเวลาถอดขนตาคุณทำอย่างไรคุณจับแล้วคุณดึงออกมาเลยหรือว่าดึงจากหัวตาหางตาอะไรยังไงนะคะสำหรับตัวพิมเองนะคะวิธีที่พิมรู้สึกว่าถอดขนตาแล้วให้มันยังอยู่ในเชฟเดิมได้มากที่สุดนะคะก็คือจับจากตรงช่วงหางตานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงมาตรงช่วงหัวตา แบบนี้เพราะแต่ก่อนเนี่ยพิมเคยลองดึงจากหัวตาออกมานะคะขนตามันจะหงิกเลยนะคะไม่ค่อยสวยก็คือถ้าเราดึงจากหางตามาเนี่ย จะยังทำให้อยู่ในเชฟเดิมและสวยมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะแล้วก็สำหรับข้างล่างก็เช่นกันดึงจากด้านนอก เข้ามาด้านในนะคะตรงหัวตาแบบนี้เพราะนั้นตอนนี้เราก็ได้ขนตาที่พร้อมที่จะถูกล้างแล้วค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยคุณก็ควรที่จะต้องแกะกาวมันก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอามันไปโดนกับเจ้าน้ำยาล้าง
มาเริ่มกันที่
เครื่องสำอางนะคะหรือ eye makeup remover คุณจะเห็นว่าตรงขอบของเขาเนี่ยเห็นไหม มัน เป็นกาวที่แห้งอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะถ้าเกิดคุณเอา eye makeup remover ไปลงตอนนี้เนี่ยสิ่งเกิดขึ้นก็คือมันจะ ไปทำให้กาวเนี่ยนะคะนุ่มแล้วก็เหลวแล้วก็ยิ่งดึงออกยากนะคะเพราะนั้นให้ดึงกาวออกตอนที่มันยังแข็งอยู่แบบนี้นะคะจะดึงออกง่ายกว่าแล้วก็ดีมากเลยถ้าเกิดว่าคุณจะมีเล็บนะคะเพราะมันจะดึงง่ายกว่าตอนที่คุณเล็บสั้นเพราะนั้นวันนี้คือพิมก็เล็บยาวพอสมควรนะคะพิมก็ใช้เล็บค่อยๆดึงนะคะกาวออกมา ค่อยๆดึงนะคะดึงเบาๆเบาๆนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะดึงไอ้เจ้าขนตาหลุดติดออกมาด้วยนะคะเพราะพิมเคยดึงจนขนตาขาดฉีกครึ่งไปแล้วนะคะค่อยๆดึงเนาะทีละข้าง จนคุณรู้สึกว่ามองไม่ค่อยจะเห็นกาวที่อยู่ตรงก้านแล้วนะคะ แบบนี้จากนั้น เอามาวางบนสำลี1แผ่น แล้วก็ใช้อีกแผ่นหนึ่งนะคะเขย่าเจ้า Eye Makeup Remover ของคุณแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กใส่ลงไปให้ชุ่มฉ่ำพอสมควรนะคะ แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ แล้วก็ทิ้งเขาไว้สักพักนะคะอย่างอันนี้เนี่ยพิมมีอันที่แบบว่าพิมใส่เวลาแล้วก็รอเวลาอยู่นะคะอย่างตอนนี้สิ่งที่พิมทำก็คือใช้เจ้า cotton bud เนี่ยค่ะลูดลงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะมีพวกแบบเศษมาสคาร่าหรืออะไรแบบนี้นะคะที่มาติดอยู่ด้วยแล้วก็ใช้วิธีนี้ลูดลงเป็นการทำความสะอาด นะคะเมื่อเขาสะอาดแล้วเนี่ยเราก็วางเขาให้แห้งโดยวางเขาในไหนดีแน่นอนก็วางในกล่องอันเดิมของเขานั่นแหละค่ะจะได้ไม่ต้องสับสนนะว่าเอ๊ะอันนี้มาจากไหนอันนี้มาจากไหนนะคะจริงๆแล้วเจ้าอันเล็กนี่จะทิ้งไปก็ได้นะแต่ว่าพิมก็เผื่อว่าวันไหนจะมีโอกาสได้ติดขนตาด้านล่างตลกตลกขำๆอีกนะคะก็มาใส่ไปอย่างนี้อะไรค่ะก็ผ่านไปประมาณสัก 20-30 วินาทีนะคะก็สามารถที่จะเปิดออกมาได้แล้วก็อันนี้ซ้อนไว้ข้างล่างนิดนึง เอา cotton bud อันที่สะอาดสะอาดนะคะมาค่อยๆปัดลงแบบนี้นะคะตามแนวขนตาเพื่อเอาทั้งหลายอย่างของพิมพ์วันนี้เนี่ยพิมพ์มี glitter มีอายไลเนอร์มีอายแชโดว์สีฟ้านะคะ ปัดลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเกิดมันสกปรกแล้วก็เปลี่ยนด้านนะคะ หรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะสามารถจะกลับด้านของสำลีได้เช่นกัน กลับเลยนะคะแบบนี้แล้วก็ปัดต่อ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่ามันสะอาด เห็นแล้วว่ามันไม่มีคราบของ มาสคาร่าหรืออายแชโดว์นะคะ อย่างกรณีนี้ของพิมพ์คือ glitter ก็จะพยายามปัดค่อยๆปัดออกนะคะ แต่บางทีเนี่ยการที่เราใช้ eye makeup remover แบบนี้นะคะมันเป็นแบบน้ำๆเนี่ยบางทีมันจะยังทำให้พวกนี้ค่ะยังติดอยู่นิดหน่อยพอหลังจากที่พอเขาแห้งสนิทเนี่ยนะคะเราค่อยๆเอา cotton bud เนี่ยลงไล่ไล่ไล่แบบนี้นะคะจะหายออกหลุดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ และแน่นอนค่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือเอาเขากลับไปใส่ในกล่องไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อจะได้แบบว่ามีที่วางให้เป็นฟอร์มแบบนี้ หลังจากนี้ก็สามารถใช้ไปได้อีกนานเลยค่ะเอาปิดกล่องให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วจากนี้ไปก็สามารถใช้ได้อีกครั้งหน้าเลยค่ะโดยที่แบบคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำตอนก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ
ค่ะดวงตาก็เปรียบเสมือนดวงใจนะคะเพราะนั้นขนตาปลอมที่คุณใช้เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะใช้เขาบ่อยๆนะคะไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยควรจะทำความสะอาดอย่างดีนะคะก่อนที่จะใช้ครั้งถัดไปสำหรับตัวพิมเองก็ต้องขอสารภาพเลยถ้าเกิดว่าใช้ ขนตาปลอมคู่ที่ราคาไม่ค่อยแพงเนี่ยใช้แค่ครั้งเดียวอะไรโยนทิ้งไปเลยเนี่ยพิมก็จะไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเขามากมายนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นของที่แบบมีราคาขึ้นมานิดนึงเนี่ยพิมก็จะ ล้างเช็ดดูแลใส่กล่องกลับไปเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่ว่าครั้งหน้าๆครั้งถัดๆไปนะคะเราจะได้ใช้ได้อีกบ่อยๆเพราะถ้าเกิดคุณดูแลเขาไม่ดีเนี่ยแทนที่จะใช้ได้สัก10ครั้งอาจจะใช้ได้เหลือสัก5ครั้งนะคะถ้าเกิดสมมติอย่างอันนี้เนี่ยอันละ150 บาทถ้าใช้ได้10ครั้งก็เท่าครั้งละ15 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ได้แค่5ครั้งก็แพงขึ้นไปอีกตั้งเยอะเนาะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจบลงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ